สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกหนึ่งทริปนะครับ กับช่อง jime channel วันนี้จะพามาตีปลาช่อนเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นหมายข้างทางนะครับ ก็เดี๋ยวมาซ้ำหมายเดิมดูนะครับ วันนี้จะเดินลุยเข้าไปนะครับ ลุยน้ำเข้าไปตีข้างในนู่นเลยนะครับ ดูลักษณะหมายนะครับ น่าจะมีตัวอีกนะครับ เดี๋ยวมาติดตามรับชมเลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินเลาะลงไปตีในนี้นะครับ ว่าจะได้ตัวหรือเปล่า โอเคครับ มีขยับครับตรงนี้ ตีตื้อเข้าไปใหม่ครับ กัดให้สักตุบหน่อยนะ มีเสียงกัดลูกปลาตุบตับตุบตับเลยนะครับเนี่ย เรียบร้อย หนึ่งแต้มครับ เดี๋ยวครับ ไม่ได้เอา gripper มา ตีล่ออยู่หลายไม้อยู่นะครับตรงนี้ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวหลุด อู้ไซส์สวยๆเลยครับตัวนี้ เดี๋ยวจับก่อน เต็มคำครับวันนี้กัดกบยางครับ โอ้ยลุยน้ำครับวันนี้สายลุยครับ นี่นะครับลักษณะไม้ครับ เป็นหมายที่น้ำท่วมนะครับ นี่ครับกัดกบยางครับเต็มๆเลยนะครับ นี่นะครับดูไซส์ปลานะครับ สวยงามครับ อ้วนตับเลยครับตัวนี้ นี่ครับกัดกบยางครับเข้าเต็มๆคำแล้วครับเนี่ย โอเคสุดยอดมากครับ อีกแล้วครับ ไอช่อนนะครับ แม่ เดินมาเอาดีกว่า เดี๋ยวขาด นี่นะครับ กัดกบยางอีกแล้วนะครับ นี่ครับ เต็มคำอีกแล้วครับ ไซส์สวยๆเลยนะครับนี่ นี่นะครับปลาช่อนครับ ไซส์สวยๆเลยนะครับ วันนี้ลุยครับสายลุยครับวันนี้เดินลุยน้ำมาตีครับ ข้างในป่ารก นี่ครับกัด กบยางนะครับ นี่ครับเต็มคำเลยครับ ไซส์สวยๆครับอ้วนตับเลยครับโอเคครับสุดยอดมากครับ